อันนี้วัดนะครับ อันนี้เข้าชมประตูเข้าชมศาลาแก้วกู้นะครับแก้วกู้ เนี่ยกำลังสร้างเนาะ หน่อย เข้าไปนะครับ อันนี้ศาลาแก้ว กู้นะครับ ครับ คนไทย 20 บาท เด็กเล็ก 10 บาท ต่างชาติ 40 บาทนะครับ ครับ ผมมาตอนบ่ายเนาะ นี่หมาเห่าช้างนะครับ สุภาษิตโบราณนะ หมาเห่าช้าง ครับ หมา โอ้ เทวดาปางนี้คือองค์พระศิวะเทพและพระอุมาเทวีคือพระปิตุเทพ พระมาตุเทพของสามโลกนะครับ โอเคนะครับเนาะอ่านตามนี้เด้อ ครับ ครับผม อันนี้ก็สร้างเมื่อ วันที่ 29 มกราคม 2535 3นะครับเนาะ โอ้ นะ <laughs> ย้อนแสงย้อนแสง ครับสาธุครับ เทวาลัยปางนี้คือ สังฆอสูรที่ขึ้นไป ลักเอาคัมภีร์พระ เวทซึ่งหลอก ไหลออกมาจากพระโอษฐ์ของท้าวมหา พรหมชาดกโอ้ครับผม โอ้ เดี๋ยว นี่ก็สร้างตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2531 เนาะ ครับผม สร้างตามนี้นะครับเด้อ เสียดายมันย้อนแสงมาก โอ้ สร้างไว้ได้สวยงามมากนะครับ แต่ละปางก็ทำไว้ นี่นะครับเนาะ สร้างปี 2532 เนาะไล่ๆกันเลยครับเนาะอ่านตามนี้นะครับ นะ ออก ครับแต่ละปางก็สร้างกันโอ้ สวยงามมากครับเนาะเป็นศิลปะเป็น ปาง อันนี้ก็พระ เทวาลัยปางนี้คือพระศิวะนะครับเนาะ ครับ อยู่ที่ตัวอำเภอเมืองหนองคายนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น เทวาลัย พระอุมา สร้างเสร็จอันนี้พระอุมาเทวีนะครับเนาะ พระอุมาเทวี ครับ สร้าง เมื่อปี 2528 นะครับ อันนี้ก็ อ่านเป็นภาษาอีสานเด้อเทวาลัยปางนี่หากแมนคุณถึงเท่าคุณ โอ้ยอ่านตามนี้เลยนะครับเด้อผมอ่านยาวเราอ่านเสร็จเมื่อปี 2527 นะครับเนาะไอ้47นะอันนี้ครับนะ ครับอันนี้อีกนะครับเนาะ ถาดพระพุทธบริโภคแห่งทรัพย์ อันนี้ก็เทวาลัยปางนี้คือพระเจ้า อย่างเนาะ โอ้ย สร้างเสร็จเมื่อปี 2546 นะครับเนาะ ครับ ผมเดินมาข้างหลังเนาะ ครับให้อ่านตามนี้นะครับเนาะ อันนี้คือเทวาลัยปางนี้คือพระราหูกินจันทร์นะครับเนาะอ่านตามนี้เลยครับเด้อ ขยายอ่านเอาเด้อประเดี๋ยวเบิ่ง ครับสร้าง 2524 นะครับเนาะครับโอ้มันภาษาอะไร โอ้ สูง อันนี้คือพระ เทวาลัยปางนี้คือพระพุทธปัจเจกนะครับเนาะ มณีแก้วนะครับเนาะ สร้างเสร็จเมื่อปี 2525 นะครับนะ
3 4 5 6 7 8
อันนี้เทวาลัยปางนี้คือพระกามเทพเป็นเทพที่มีหน้าที่ให้ความสมหวังแก่มนุษย์และเทวดานะครับเนาะ นี่ครับ โอ้โหนี่สวยงามมากเลยครับเนาะ สูงมากเลยครับ หลายสิบเมตรนะครับเนาะ ดูข้างล่าง ดูคนเดินข้างล่าง โอ้โห อันนั้นคือ นี่ไอ้เบ นี่แม่นซื้ออึ่งเผาความเว้าคาโตเพราะว่ากินข้าวโต